สำหรับไผที่รอเลขของปู่ปริศนาในวัดปู่สี่ศูนย์ ปู่ก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไผท่าอยู่งวดนี้อย่าพลาดโดยเด็ดขาดเด้อค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วปู่ให้วิ่งล่างเจ็ดเด้อค่ะพี่น้อง วิ่งล่างเจ็ดปู่ก็จับคู่ให้เด้อค่ะห้าเจ็ดเนาะค่ะ มันก็ออกเจ็ดห้าแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเราก็ต้องกลับเนาะค่ะ เพื่อความบ่ประมาทก็ถือว่าเลขปู่นี่ก็เข้าเด้อค่ะพี่น้อง เลขของปู่ปริศนาในวัดปู่สี่ศูนย์นะคะ อย่าพลาดโดยเด็ดขาดเด้อค่ะงวดนี้ อยากให้พี่น้องมีโชคนำกันเด้อค่ะ ปู่ก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยก็ไปเบิ่งนำกันเลยเด้อพี่น้องว่าปู่สิให้ตัวใดเนาะค่ะ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แนวทางของปู่ปริศนาในวัดปู่สี่ศูนย์ บนปู่ก็ให้ วิ่งห้ากับสามเด้อค่ะ จับคู่ให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามห้าสามเก้าสามหนึ่งห้าเก้าห้าเด้อพี่น้อง งวดนี้ปู่บ่ให้สามตัวเด้อค่ะ เลขบนให้มาแต่สองตัวค่ะ ส่วนเลขล่างวิ่งเจ็ดกับศูนย์เด้อค่ะ ปู่จับคู่ให้เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดหกเก้าเจ็ดเก้าแปด ปู่บอกว่า ถ้างบประมาณหน่อยก็ให้ซื้อตัวที่ว่าปู่ ติ๊กให้ปู่มักให้ก็ได้เนาะค่ะ คือบนปู่ติ๊กให้ที่เน้นให้ที่ห้าสามหนึ่งห้ากับเก้าห้าเด้อพี่น้อง ล่างปู่ก็เน้นให้ที่เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดหกให้ซื้อส่ำนี้ก็ได้ปู่บอกให้งบประมาณหน่อย เฮาก็ประหยัดงบประมาณเฮาไปเนาะค่ะพี่น้อง กว่าสิได้เลขของปู่ปริศนามานี่ก็ปู่เพิ่นบ่อยู่เด้อค่ะ หลายมื้อเพิ่นไปเรียนธรรมะมา เพิ่นหากะมาเด้อค่ะ ก็เลยเอาแนวทางมาฝากมาต้อน พี่น้องเนาะค่ะ อยากให้ไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทันเด้อค่ะพี่น้อง ให้โชคให้หมานเด้อค่ะ สนับสนุนให้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณค่ะ